TV 的粉丝大家好，
TV 的粉丝大家好我是เอิร์ธ
我是 Mix
อุ้ย
周一晚上看大叔的爱
周一晚上看大学的爱
โอ้
<laughs>
我足缘投。
我做缘投
我做缘投
你足古锥。
ลีโจโกซุย
你个高追
วาโจเอ็นเต๋าหมายความว่าคือฉันหลงมาก
วะ โอ้โห
โอ้
แล้วก็ลีโจโกจุย
ลีโจโกจุย
หมายความว่าคือ คนน่ารักมาก
อ๋อ
อ๋อ
ครับเป็นภาษาท้องถิ่นที่นี่ครับผม
ลี ลีโจโกจุย
ถูกต้องครับผม
ลิโกโกจุย
เออ หรือว่าจะถ้าจะสว่าลีโจเอ็นเต๋า
ลีโจเอ็นเต๋า
ลิโจเอ็นเต๋า
ก็คือคนหล่อมาก
อ๋
อ่
อ่า
อ
า
เป็นสารภาพหรือว่าอยากกินอะไรบ้างพิเศษไหมครับผม
อืม
ฟูจินฟูจินสตรีทใช่ไหม
ฟูจินเออสตรีท
ฟูจิงฟูจิงสตรีท
ฟูจินสตรีท
ฟูจินสตรีท
สองคน
มีครับสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามิกโตขึ้นในทางที่ดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็การ support คนอื่นคือแบบมิกคือโตขึ้นเยอะๆเยอะมากๆเลย
จริงๆของพี่เอิร์ธคือเขาก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแล้วผมก็เห็นว่าเขาเก่งขึ้นได้อีกแล้วก็
<laughs> ขึ้นได้อีก
<laughs> จริง <laughs> เหมือนว่าจากเมื่อก่อนที่แบบได้ทำงานกันอ่ะมันแบบว่าเออรู้แล้วว่าเขาเก่งอะไรเงี้ยแต่หลายๆอย่างมันทำให้เห็นว่าเออเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ขึ้นได้อีก
ถ้าผมเนี่ย
อืม
คือมันอาจจะดูตลกแต่สำหรับผมอะมันไม่ตลกคือมันแบบ Amazing สำหรับผมจริง
<laughs>
คือเวลาพี่เอิร์ธเล่น expression อะที่คิ้วเขาอะมันจะขยับตามความรู้สึกหรือว่าอารมณ์หรือคำพูดอะซึ่งมันเป็นทรงคิ้วที่แบบเราไม่สามารถทำได้กันง่ายๆอะเออพูดไม่ถูกอะ
อ๋อ
นี่ไงคือจะให้เขาทำอะมันคงทำไม่ได้แต่ว่าเวลาเราเล่นละครหรือเวลามันคิ้วมันจะเป็นไปตามคำพูดอะผมพูดไม่ถูกอะเออ
จริงเหรอ
มันไม่รู้ดีสมผมมันดู relax แล้วมันดูเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อ มากๆแต่ผมมาทำไม่เป็นไงตะคิ้วผมมันจะเป็นเหมือนเดิมอ่ะก็ได้แค่ยกขึ้นยกลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ของมิกน่าจะเป็นวิธีการพูดของเขาในแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยตั้งแต่ character ที่เขาได้รับอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ charming ของเขาเลยคือน้ำเสียงในการออกเสียง
ซีรีส์ปัจจุบันเนี้ครับเพราะว่าเอิร์ธเรียกเท่าเก๋หรือว่าเฮนนี่ใช่ไหมครับ
อ่า
เพลงนี่
ผม ใช่แล้วตอนที่เดือนมีแฟนคลับเรียกแบบนี้ไหมครับผมเจอแฟนคลับมี
มี มีก็มีหลายคนที่เรียกว่าเวลาเราเดินเจอแฟนคลับเงี้ยแฟนคลับก็จะเรียกว่าเฮงนี่เฮงนี่อย่างเงี้ยรู้สึกดีนะรู้สึกดีใจที่เขาแบบเรียกเราแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาได้ดูซีรีส์ของเราแล้วเขาไปเก็บไปคิดตามแล้วก็เก็บไปอินอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันทำให้ซีรีส์เรื่องเนี้ย complete ไปในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับ
ซีรีส์นี้มัน
ทุกจุดเลยตอนนี้ <laughs> แต่ว่าเออผมชอบที่เวลาที่มันมีความสนุกของมันอยู่ที่เวลามีตัวละครอื่นรายล้อมเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เป็นคนที่มี
จุดไหน อืม
energy ที่แบบส่งพลังได้ดีมากอะไรเงี้ยผมชอบซีนที่อยู่ในส่วนใหญ่จะอยู่ในออฟฟิศหรือว่าจะอยู่ในกับพี่ชิชากับถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม เหมือนกันครับผมรู้สึกว่าแต่ละคนก็คือมี energy ของตัวเองอะไรเงี้ยและที่สำคัญมันเป็น comedy ต้องอาศัย improvise เนาะ improvise คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเล่น
อืม
comedy อย่างเงี้ยทุกคนคือ improvise เต็มที่มากนี่แหละคือเสน่ห์ของการเล่น comedy
เขารู้สึกว่าจุดตลกที่สุดก็คือว่าเห็นหน้าจอเป็นรูปตัวเองแบบเนี้ยครับเขารู้สึกว่าอันนั้นเป็นจุดตลกที่สุดนะครับ
อ๋อ
อื
ผม
ม
<chuckles>
ส่งคนรู้สึกว่าซีนนั้นรู้สึกตลกไหม
ตลกครับ
ตลกครับ
ตอนซีนนั้นก็ improvise เยอะมากเลยมันมีนอกบทเยอะมากครับ
อีกอันนึงจุดที่สองก็คือว่า
อ๋อ
ขนาดขนาดคนแบบคนที่แสดงเป็นผมมาเป็นเฮงนี่อะเนาะยังแบบเอ้ยเอ้าแล้วผมล่ะที่อยู่ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วคนไม่สนใจกันหรออะไรเงี้ย <chuckles> ยังตลกเองเลยอะ
เฮง อืม
ตั้งแต่แบบนี้ไหมครับผม
อืม
ยากครับผมก็คิดแบบนี้แหละเพราะว่า เล่นยังไงให้คนตลกแล้วคนขำแล้วดูคนดูแล้วขำตามอะไรเงี้ยเล่นยังไงให้คนแบบอินตามไปกับตัวละครที่เรารู้สึกว่ามัน over acting มากๆเลยอ่ะอันนี้ยากกว่าเล่นดราม่าดราม่าคือทำยังไงให้คนรู้สึกว่าอินตามเนี่ยง่ายกว่า
สอบถามเอิร์ธว่าจริงๆคือตัวละครนี้เป็นตัวมันตลกมากนะครับผมแล้ว
ครับ
จริงๆเราก็เลยสอบถามว่าก่อนที่รับบทนี้เนี่ย
ครับ
คือคุณไปทำการบ้านเยอะไหมไปอ่านดูซีรีส์คนอื่นหรือว่าไปเรียนดูอะไรบ้างอีกเยอะใช่ไหมครับ
โห เยอะมากๆเลยครับก่อนหน้านั้นเราก็จะได้มีการเวิร์กช็อปกัน1คลาส1คลาสมี10ชั่วโมงเนาะประมาณเนี้ยก็แบบเราหาตัวละครไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเจอจุดๆนี้ที่เฮงนี่เขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีไซน์ไปเองด้วยบวกกับจนทำให้ผมรู้สึกว่าดีไซน์ออกมาได้เป็นเฮงนี่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในสำหรับผม
อืม อืม
จะสอบถามมาอยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่ถ้าเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนความรักคนรักก็คือคนรักอะไรอย่างเงี้ยจำ combination ไม่ได้
ถ้าคุณเจอคนหนึ่งหรือว่าปล่อยเลยไม่เอาแล้ว
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าผมมารักเขาแต่เขาไม่รู้สึกอะไรกับผมเลยโอ้ยก็ปล่อยเลย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับผม ปล่อยเลยครั้งนี้มาร่วมงานกับพี่กันอะไรบ้างไหมครับผมมีอะไรแบบนี้ไหมครับ
โอ้ย
มีทุกอย่างเลยครับ <chuckles>
<laughs> มีเรา
มีทั้งความตื่นเต้นความประหม่าความไม่มั่นใจ
แต่เราก็มีความดีใจด้วยที่ได้เล่นกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่าพี่เขาก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆในไทยแล้วก็แบบเก่งมากๆในแบบเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่แบบพูดไปเลยว่าแบบพี่เขาได้สอนเขาเรียกสอน
ดีใจ ใช่ครับ อืม อืม
acting จริงๆว่าผ่มห่างกับคำว่า
ใช
comedy มากๆอะไรเงี้ยไม่เคยรู้เลยว่า
อืม
comedy มันเล่นยังไงแต่เขาเล่น comedy มานานมากอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะสอนเรื่องพวกจังหวะเนาะเออมุมกล้องอะไรเงี้ย
จังหวะมุมกล้องอะไรเงี้ยครับ เหมือนพี่เขาเป็นครูอีกคนหนึ่งของเราก็เลยก็ว่าได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาทำให้เรามีแบบว่าสบายใจในการเล่นกับเขามากขึ้นวิธีการพูดวิธีการคุยอย่างเงี้ยแม้กระทั่งหลังจอหลังกล้องอะเนาะเขามีการแบบชวนกินข้าวมีการแบบทัก
ใช่ ใช่ กล้อง ใช่ ใช่
ไทยทักถามอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นกันเองมากๆเลยครับ
ใช่ พี่เขาน่ารักมากๆแบบพี่ชาคริตแบบสมแล้วที่แบบเป็นตำนานของคนไทยฮะ
ใช่ <chuckles>
ตอนที่ทำงานกับพี่มีอะไรที่ให้รู้สึกประทับใจมากที่สุดไหมครับผม
เอาผมมีครั้งหนึ่งมันจะเป็นซีนที่
อืม
มันเป็น location หนึ่งครับคือว่าตอนนั้นที่มันถ่ายอ่ะคือฝนมันตกแล้วทีเนี้ยเราต้องยกคิวถ่ายวันนั้นไปแล้วเราก็นัดกันมาถ่ายที่โลเดิมอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วฝนมันก็ตกอีกแล้วมันทำให้ระยะเวลาที่ถ่ายวันนั้นมันเหลือน้อยลงมากๆแล้วเราต้องผ่านซีนนี้ไปให้เร็วอ่ะแล้วเป็นซีนที่ตอนนั้นเหมือนผมไม่เข้าใจจังหวะการเล่นสักอย่างหนึ่งมันคือการที่แบบเป็นจังหวะทางกล้องนั่นแหละครับแล้วผม
อืม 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 อืม
แบบเล่นแล้วมันก็ยังแบบไม่ได้อะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยแบบอ๋อมันทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เหมือนเขาเข้าใจว่าแบบตอนนั้นเรากดดันด้วยที่แบบว่าเออแสงมันใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่าแบบเรากลัวเขาก็เลยแบบเข้ามาสอนนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเอ้ยประมาณนี้มันได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยฮะอืม
อืม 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 ของผมตอนที่เล่นซีนดราม่าในเรื่องนี้ครับผมมากำลังร้องไห้อยู่ใช่ไหมในซีนที่แต่งงานอะไรเงี้ยแต่พอปุ๊บเขาครับเปลี่ยนเป็นอีกมุมกล้องหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะพยายามลูบอกของผมทำให้รู้สึกว่าเราอะ ให้เราโฮอารมณ์ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่นี้อย่าเพิ่งหายไปเนี่ยเหมือนเขาพยายามที่จะแบบว่า
อ๋อ คีปไว้
keep ไว้ keep ให้เราไว้อย่างเงี้ยไม่ให้มันหลุดออกไปอะไรเงี้ย รู้สึกว่าตรงนั้นนะเขาเห็นความแบบสำคัญของตัวละครแล้วก็ความสำคัญของการเป็นแบบว่า
partner ในเรียนด้วยกัน
partner ในการเล่นอะไรเงี้ยครับผม
คือหมายความว่าคือครั้งนี้มาร่วมกับพี่คุณเนี่ยรู้สึกว่าเรียนรู้เยอะมากแล้วเราก็คื
ใช่
ใช่
อแบบมีอะไรได้ของเยอะมากเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนที่ดูซีรีส์ไม่ใช่ว่าตัวเองได้มุกแบบนี้เราแบบได้ความตลกแบบนี้ครับรู้สึก
มีเราไม่คิดว่ามันจะเป็นซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไม่ได้ดูตัวเองตอนที่เราเล่นเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาดูในทีวีจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่
อืม
Amazing มากเนาะ
เออเออ
เออบางจังหวะบางมุมกล้องหรือว่าบางคำพูดอะไรเงี้ยมันเป็นการที่รู้สึกว่าเรา improvise ไปแล้วเราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
ใช
คือ่มันแบบ Amazing มากในการเล่นละครของเราสองคน
ในซีรีส์เรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการขายบ้านขายคอนโด
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็คืออยากสอบเป็นเพื่อนกันไปเลย
<laughs>
ก็คงจะเป็น ไม่พูดก่อนเลยเดี๋ยวรอ
เอา
<laughs> พูดก่อนเลยพูดก่อน
เราจะร้องไห้
เออ
อ่า อ่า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 ผมเอาเป็น จริงๆบ้านที่รู้สึกว่าอยากมีเหรอโอ้จริงๆมันก็ ไม่ได้ โอ้ มีอะไรอ่ะมีแค่เรามีแค่คนที่เรารักหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนเราที่มาอยู่บ้านเราแล้วก็แบบนั่งโซฟาดูทีวีกันแค่นี้ผมว่าผมก็โอเคแล้วอะโอ้
อืม
อ้าว
ตลกอะ
เฮชูอยู่ข้างล่างข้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 าง
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
ฮ่าฮ่า
เออ
ไม่ใช่ถ้า可能
ผืนใหญ่มาก
เอาเหรอมีทิชชู่ไหม ก็นั่น นะครับมีไหม
ฮะ ตลกอะ ของผม
เอา
โอเค
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆก่อน
หายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆก่อนหายใจลึก
โอเค โอ้
มีเอา
โอ้
要不要再拿多一点出来？天哪，这是什么什么什么这什么什么什么发生什么事？Calm down, calm down.
ของผมเหรอ
因为我想到我家里面，我妈妈也是。
好，打深呼吸，หายใจลึกๆ ไม่เป็นไร
<sighs>
เรื่อยๆคนเดียวหายใจลึกๆ
ไม่
Deep breath deep breath
คือเขา ก็นึกถึงที่บ้านเขาความรักของเขา
อืม
อืม
แต่ว่าเหมือนครอบครัวเขาก็
อ่า
เขาก็เลยรู้สึกแบบ
โอเค
inner นิดนึง
โอเค
โอเคหายใจลึกๆพร้อมแล้วก็พูดไม่เป็นไรใจเย็นๆนะ
ครับผม
ใช่ไม่เป็นไร
ครับ
ของผมน่าจะเป็นบ้านที่ กลับมาแล้วมีความสุขมากที่สุดคือมีความอบอุ่น
อืม
มีความเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็มีการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าครับก็มีแมวตัวน้อยๆอยู่ในบ้าน มีคนคอย support ของเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมน่าจะพอเพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
嗯，你怎么会考？
เรารู้ว่าเอิร์ธมันวาดรูปเก่งมากนะครับหวังว่าวันไหนจะมีเอ็กซ์โปที่แบบโชว์รูปตัวเองนะครับผมจัดงานแบบนี้ครับผม
ครับ โอ้ เคยคิดไว้ว่าน่าจะมีครับแต่คิดว่าตอนนี้คือภาพยังไม่พอที่จะมี <laughs> ที่จะทำได้ก็คิด
<laughs> ที่จะทำได้
ในอนาคตน่าจะมีแน่นอนครับผมคิดไว้ว่าใน ช่วงชีวิตหนึ่งผมน่าจะทำมันได้อยู่อะไรเงี้ยก็คืออยากทำ explore ของ วาดรูปของเอิร์ธเองอะไรเงี้ย
คุณรู้สึกว่า เป็นนักแสดงยากกว่าหรือว่าเป็นนักธุรกิจยากกว่า
โอ้เป็นนักธุรกิจยากกว่าครับ <laughs> คือถ้าผมไม่มีทีมผมก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณทีมมากที่คอยแบบว่าคอย support ในการเป็นนักธุรกิจตัวน้อยๆของเอิร์ธตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอทีมทีมนี้มากๆเลยเงี้ยไม่งั้นคือถ้าไม่มีทีมเนี้ยก็คือนิโกะมัสสาก็คือไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนครับผม
จะสอบถามสองคนว่าเพราะว่าในซีรีส์ตัวละครบางคือแบบ ทำเก่งหรือว่าอะไรบ้างนี้ครับของเอิร์ธครับ
อ๋อ ผมเป็นคนอดทนเก่งครับ
เอิร์ธเป็นเก่งมากเนาะ
<laughs> ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมอดทนเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูด ถึงแม้ว่า มันจะเจ็บมากๆก็ตามอะไรเงี้ยจุดอ่อนคือร้องไห้เก่งครับร้องไห้ง่าย
ผมทำอาหารเก่งมาก จุดอ่อนเหรอ ผมชอบตามใจคนละกันซึ่งบางทีเราแบบเราจะไม่ได้แบบ
เออ
take care ความรู้สึกตัวเองอะไรเงี้ยอืม
อืม
มิกว่าใน IG ของยูมีรูปภาพเป็นธรรมชาติเยอะมาก
ครับ
ครับผมคุณชอบมันเป็นธรรมชาติแบบภูเขาหรือว่าแบบดาวหรือว่าแบบอะไรบ้างของ
ผมชอบท้องฟ้าผมรู้สึกว่าท้องฟ้าในแต่ละที่ในแต่ละช่วงเวลามันจะไม่เหมือนกันเลยถ้าแบบทุกคนสังเกตดูอะไรเงี้ยแล้วแบบทุกครั้งที่มองท้องฟ้าแบบความรู้สึกมันจะเปลี่ยนตลอดเลยอืม
ถ้ามิกชอบแบบกลางวันหรือว่ากลางคืนหรือว่าเช้าตรู่หรือว่า
พระอาทิตย์ตกดินฮะ
อืม
ต่อไปสองคนคิดว่านะต่อไปจะมีงานอะไรบ้างจะฝาก ไหมครับผม
เร็วนี้สุดๆก็น่าจะเป็น LOL
OL
ใช่เป็นคอนเสิร์ตนะฮะแล้วก็ผลงานในปีหน้าก็จะเป็นเอ้ยในปีนี้หรือปีหน้าผมก็ไม่รู้
ใช่
เหมือนกันน่าจะเป็นใช่แล้วพี่เอิร์ธ
Only Friends เป็น Only Friends Dream On ครับที่เรากำลังจะแบบจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้อะไรเงี้ยก็รอติดตามด้วยนะครับ
อืม
ในตัวละครที่เมื่อกี้พูดถึงว่าตัวละครอันตรายใช่ไหมนิสัยแบบอันตราย dangerous ใช่ไหม
อันตราย <laughs> นิสัยดูแบบว่า
<laughs> แบบอ่าประมาณใช่ครับ
ใช่ <laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่ก็มีความไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้สีขาวหรือสีดำแต่เป็นสีเทาๆละกันทุกคนแบบมีดีมีร้ายในตัวเองอะไรเงี้ย
อืม จะมี layer มากกว่าตัวละครที่เราเคยได้เล่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
อือหือ
นอกจากนี้นอกจากงานนะครับมีอะไรอยาก คุยกับแฟนๆทุกๆคนนะครับฝากติดตามแฟนๆทุกคนบ้างไหมครับผม
อืม
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support พวกเราสองคนมาตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นิทานพันดาวหรือว่ามาถึงทุกวันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าเราดีใจมากที่ได้มีทุกคนอยู่ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเรามาเจอกัน อีกหลายๆรอบเลยนะครับผม
อืมครับก็คล้ายพี่เอิร์ธเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนตั้งแต่นิทานมันดาวจนถึงตอนนี้ก็ยังเชื่อในแบบเรื่องของโชคชะตาอะไรเงี้ยการที่คนเรามันมาเจอกันมันเป็นเรื่องของ
ครับ
destiny หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมว่ามันมีความหมายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาทำให้เราได้รู้จักหรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะเดินไปแล้วแต่ว่าก็ขอบคุณที่วันหนึ่งเคยแบบมองพวกเราแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ครับ
ครั้งนี้เมื่อกี้ในสนามบินนะครับเห็นแฟนคลับมาต้อนรับที่สนามบินรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมครั้งที่สอง
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนที่แบบว่าเจอแบบโอ้คนเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เออเขินเหมือนกันนะเมื่อกี้
เซอร์ไพรส์ใช่ใช่ เขินเขิน
คุณรู้สึกว่าหนาวไหมครับครั้งนี้
ไม่ค่อยหนาวเท่า
หนาว
ที่นี่หนาวไหม
ไหร่ เนาะ
เย็นกว่ารอบที่แล้วเย็นกว่ารอบที่แล้วใช่
เย็นกว่า
เดี๋ยวจะปล่อยให้สองคน
好。
拿过来
Here, here.
Yes มองตรงกลางนะครับ
好，这边来。
可以换个
哎，over here, over here。
可以请他们换个 pose。可以换一个。
เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อยนะครับ
好， <laughs> 可以一起的，就是一起爱心好了。对对对
โอเค
哎，OK。
哦对
哎，over here, over here, over here。
Here, please. 没事。
Come on。
嗨，来这边来一个。
哎，over here, over here, over here。哎，请要，哎，要不要请这样开，站开一点点。OK，OK，OK。我不要开。
开始有几张我站起来。
没关系，没关系，您随意，您随意。
好。
OK, this way.
这里啦。
好，谢谢哈。
可以请他再比一下爱心吗？
好，爱心再一次。好的。
OK。好，我接一个大猫出来。
好。好，来 here。
Over here, over here.
Okay, this way.
其实你刚
Thank you.
好，再给一个 pose，两个一起爱心的，就是那种大爱心的，可以吗？
口口在眼
哎，OK，好，那这边可以，可以，那可以了哦，搭配系列，OK，很好，好，再一个，Here，OK，很好。
Over here, over here.
Okay, and this way. Thank you.
好，
Next time.
มองกล้องอีกทีนะครับ
这边。
啊对啊，
然后单拍一下。
Here, here.
所以现在就很像那种单拍
风格。
很可怕。他可是我这边想。
Okay, this way.
不太
怎么那么会点？
我是会上网
Right here, please.
哇！然后就说他对我爱杨丽花，然后就那个一路站起来，哦，真假的？90岁阿嬷为了记得
他不是观察，
嗨，这边。哎，对的。
他们有没有办法有一点互动啊？
可以ขอเหมือนสองคนสนิทกันนิดนึงนะครับ
搭肩啊，
比如说搭肩啊，好，搭肩的，好，这边来一个。
来 here。
哎，over here, over here.
你讲
Okay, this way.
对对对，谢谢。
Okay, thank you.
那我们可以单拍的吗？
好。
ขอเป็นเดี่ยวผมมีเอิร์ธก่อนละกัน
单拍的，好，OK。好，好，OK，来这里，好，再来，OK。
Here。
Okay, this way. Thank you.
好，好，可以来一个爱心的，这样，好，OK，来，OK，nice nice。
Over here, over here.
好，这里，嗨，这里。
那个站着拍几张？
啊，
多拍站着几张。
ยืนนะครับ
好，OK，好，拍手给我站一下。好，OK，好来。
还有问题，有问题。
那我要先收。 Okay, this way. Thank you.
好来，这里来一个，嘿。
好，
好，
好，谢谢。
สลับกันนะครับ
好，我先站着。
好，就直接站着了。好，OK，好，我们可以插口袋先来。好，这边。
Here.
Okay, this way.
นะครับ
好，我们再一个。
ฝั่งนี้นะครับ
那我们就坐下来的再几张。对对对
，OK，นั่งอีกนิดนึง
好，OK，好，我们手可以靠着。OK，来，好，这边好来。
Here.
好，爱心持续一下哈，OK。好，这边这边好，一样，哈斗，哈斗。
那我前天会
犹豫
Here.
我前天会预告，然后我当天就
OK 吗？
好好
好好好，
谢谢。
好。
可以直接问他们吗？还是
哪一个哪一个？
你刚刚跟我们讲的那个。
好，先不要问好了吧。
สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ครับผม
他说很高兴再来跟大家见面。
Long time no see.
Long time no see.
Yeah.
大家好 again.
大家好。
可以跟我们讲一下，他们两个刚刚是全身都互相穿错吗？
หรือเสื้อผ้า
สลับกันครับสลับกัน
他们说，因为他们衣服刚刚有点太赶，所以互换了。对，就是两个衣服可能是穿到彼此的衣服这样子，彩色品。
วันนี้มันเหมือนกันไปนิดนึง
ใช่
他说因为刚好今天的衣服都是黑色系，所以可能才会有点看错。น่าจะเป็นเสื้อแบบเสื้อกางเกงยีนเสื้อ
เสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ด้วยกันได้ใช่เรือนะเรืออะไร
ก็หมายถึงอย่าง
กกนแบบ
เออกกน
น่าจะไม่ได้นะครับ
他说就是外面看到的 T 恤啊，ต่างคนต่างไปไม่คุยกันอย่างเงี้ยครับผม
ก็มีคุยกันบ้างเลยแบบ discuss ว่าเออวันนี้เกิดอะไรขึ้นแบบงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็คุยกันแบบว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องกินเรื่องพรุ่งนี้กินอะไรดี
เรื่องแบบเรื่องธรรมดาเรื่อง
สาระ
เออใช่ฮะ
他们说他们就是ไหมครับหรือว่า
อีกใกล้เสร็จแล้วครับผมอันนี้คือเอาฟิตเนสเข้ามาในบ้านแล้ว <laughs> ใช่
他说现在差不多
知道
เพราะว่าตอนนี้สองคนมาอยู่ด้วยกันก็เลยแบบอ้าวเหมือนไม่เหงากลับบ้านมีเพื่อนอยู่แบบนี้ครับผม
อ่าใช่ใช่
ถ้าบ้านคอนโดเรียบร้อยไปแล้วแต่งตัวแบบต้องกลับบ้านของตัวเองเนี่ยจะรู้สึกเหงาไหมเพราะว่าเหมือนกลับไปมันรู้สึกว่าไม่มีเพื่อนแล้วแบบนี้ครับผม
ครับผม โอ้ ก็มันเหงาบ้างแหละเพราะปกติเราเจอกันทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ย ต้องหาเวลามาเจอกันบ้างแล้วแหละเออถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านไปถ้าบ้านเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับผม
เออ
嗯，他说还是会找时间，还是会有一些见面啊，不会说两个就不互动。
ดีกว่าที่รู้สึกว่า มันมีเพื่อน มันเพื่อนคิดเพื่อนกินเพื่อนแบบว่าเพื่อนทำอาหารอะไรเงี้ยเพื่อนเล่นเกมอะไรเงี้ยก็ดีกว่าอยู่คนเดียวผมว่านะ
嗯，他说其实他觉得现在难หรือยังครับผม
นั่นอย่างมิก
3-4 เดือนแล้วครับผมอืม
也不久，大概3到4个月而已。
<laughs> จริงเหรอ
对，
นาน
那
他们自己录
นานอยู่
有没有一些是一起生活之后才发现的彼此的小习惯？
อ๋อก็คือต้องก่อนหน้านี้ไม่สังเกตตอนนี้อยู่ด้วยกันมันสังเกตได้อะไรบ้างไหมครับผม
อ๋อ
<laughs> เยอะแยะเลยครับ
他说非常的多，就哈哈笑一笑，大家自己知道就好。
เราได้เลยไม่ได้วะ
<laughs> ทำไมอะ
那可以要不要爆料一下，彼此各爆一个
เอาเลย
อ่ะก็คือขอไปเบาๆแบบไม่พูดแล้วรู้สึกแบบไม่มีอะไรก็แบบเบาๆหน่อย
这样。
อ๋อ
มีอะไรบ้างไหมครับอย่างเช่นไม่กินอะไรหรือว่า
อย่างเช่นไม่กินผักอะไรอย่างเงี้ยป่ะเออไม่กินผัก
เอาเออไม่ ไม่กินผักละกันพี่เอิร์ธว่าไม่กินผักแต่ผมชอบกินผักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยกินผักอะไรเงี้ยใช่จะกินผลไม้เยอะ
嗯，比如说เอิร์ธไม่กินผักใช่ไหม
ไม่กินผักจะกินผลไม้เยอะมากกว่า
嗯，就是求他喜欢他不喜欢吃菜แบบเนี้ยมีไหมครับ
โง่
อืมผม
那他有
ฮะ
嗯，所以他是会嫌吗？
ว่า
可能
รู้สึกว่าเขาทำไม่เรียบร้อยหรือยังไงอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
นิดนึง
一点点
อีเตียนเตียนอีเตียนเตียน
โอ
一点点
้
那谁比较多？
นิด
嗯，什么意思？
洁癖？
他对，
哦。
บางทีเราไม่รู้ไงว่าแบบของที่ต้องเก็บไปทางไหนอะไรเงี้ยเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็วางไว้แบบไม่เป็นที่ไม่เป็นทางในสำหรับบ้านเขาอะไรเงี้ยแล้วก็
嗯嗯嗯嗯
ขอ defend ตัวเอง
เออแต่บอกแล้วไงว่ามันต้องอยู่ตรงไหน
เออ เออแล้วเราก็ไม่รู้ไงเราก็วางเกะกะไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อมันต้องวางตรงนี้นี่นาอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยววางตรงนู้นวางไว้ตรงตามที่อะไรเงี้ยใช่
他说其实也不是说没有洁癖，就只是他们毕竟他住在他另外一个人的家，ไหมที่เรื่องแบบใช้ชีวิตไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมีไหม
ก็
มีไหมมี
3-4 เดือนแบบนี้ครับ
มีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆเช่นแบบว่าเวลาที่แบบว่าเขาชอบวางของในแบบในที่ของเขาซึ่งแบบบางทีมันแบบ
มีบ้าง
<laughs> ผมแบบไม่โอเคในเพจที่เขาวางอะไรประมาณเนี้ยเช่นแบบวางไว้ข้างเตียงผมไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
โอ้
เออ
เดี๋ยวมันหายไงเดี๋ยวก็ไป
ก็ว่ามันมีที่ใส่ที่เป็นตะกร้าอยู่ไงแต่ว่าคุณไม่ใส่ตะกร้าไงแต่คุณ
吵起来了，
ไม่มีไม่มี
วางไว้ข้างเตียง
你们点火了，
ตะกร้าบ้านคุณไม่มีตะกร้า
มันมีตะกร้ามันมีตะกร้าจริงๆมันมี
点火了。
ไม่มี
ตะกร้าจ ริง
OK OK，ขอโทษ
ไม่มี
ๆมันมีจริง
ครับ
ไม่มี
有玩在点火了，没有，他们就是回到家，比如说เมื่อมากินเนี่ยใครบอกขอโทษก่อนหรือว่าก็ไปเรื่อยๆก็หาย
ก็ไม่มีใครขอโทษ
ๆไม่ขอโทษ
他说没有人低下头，没有人好
ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็หายเองครับ
แล้วมันเออมันไม่ได้ทะเลาะกันจริงจังครับก็
ใช่ใช่ใช่
แล้ว แบบเถียงเถียงกันแป๊บนึงก็อ่ะกินอะไรดีอ่ะเออเออประมาณนี้มากกว่า
เออ ก็หายไป
他说也不是说吵架，是两个会斗嘴啦，就是ก็คือว่าเรายังไม่อาบน้ำห้ามขึ้นเตียงแบบนี้ครับผมสองคน
อ่า
ติดไหมครับ
ไม่ติดนะครับ
ผมติด
เพราะว่าเขาไม่ค่อยอาบน้ำตอนเย็น
โอ้ยผมอาบน้ำตอนเย็นผมแค่ไม่ชอบอาบน้ำตอนเช้า
เราไม่
ผมอาบน้ำ พี่ก็ไม่อาบน้ำเลย
ฮะ
他们现在为了
ขอพูดความจริงด้วย
洗澡的事情在吵架。
เจ้าของจริงไหม
ขอพูดความจริงด้วย
ใช่
ไม่จริงไม่จริง
他们现在觉得说是谁没有洗澡上床，然后因为
เราแล้วกี่โมง
มิก的部分觉得说不洗澡不能上床，
ทุกวัน เอาขอพูดความจริงด้วยมี
但是觉得不洗澡可以上床，还有斗嘴这样。
ใช่อ่ะ
他们两个怎么可以一起住这么久？
对呀。
对啊。
ผมว่าเรื่องเนี้ยถ้าพูดเยอะไปกว่านี้จะทะเลาะกันแล้ว
他说如果这个话题再继续延伸下去，他们可能真的会吵架。
那我好奇想问一件事，就是有给明那个房租吗？还是他就是热情？
อันนี้อะไรบ้างไหมหรือว่าแบบมีแบบเชิญ
มี ค่าอาหารอะไรเงี้ยค่าอาหารบางทีผมก็จ่ายบ้างไม่ให้บ้างก็จ่ายคือเขาจะคิดเป็นแบบเป็นหน่วยเต็มหน่วยเต็มเม็ดเลยครับผม
ค่าอาหาร
เอา
คือ
ก็คนกินอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็ไม่ได้ว่าอะไรไงแล้วก็แบบว่าเขาผมก็จ่ายทุกอย่างอย่างเงี้ยแบบว่าค่าผลไม้ค่าอาหารก็แชร์กันอะไรเงี้ย
เออ อืม
他说主要是食物啦，可能因为突然代表说他可能就是
กุญแจสิ
ประตูของมิดคือ
ตู้
然后为什么？
มีกุญแจหรือว่าคีย์การ์ด
อ๋อประตูเขาหมายถึงประตู
อ๋อประตู
มันพี่เหมือน
ไม่มีกุญแจ
เออก็ส่วนใหญ่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับแบบไปก็ไปทำงานด้วยกันก็เลยแบบเออไม่
ใช่
อ๋อ
ได้
แต่ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านแล้วครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องกุญแจ
ใช่ เออเออเออ
哦，他说他已经回到自己家里面，所以其实也还好了，就没有钥匙的问题。这样，他们บ้านก็เหมือนเจออีกที
ครับ
ทำเหมือนเดิมเหมือนละครแบบเนี้ยก็คือรู้สึกแยกออกได้ไหมใช่ครับ
ครับผม repeat ไปเรื่อยๆแยกออกได้นะครับก็คือถ้าเป็นในเรื่องของ character ในการทำงานนี้ก็เป็นอีก feel หนึ่งเลยคือเราก็จะ แบ่ง part ไปว่าถ้าเป็นในชีวิตส่วนตัวเงี้ยเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วถ้าเป็นทำงานเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจริงจังในการทำงานมากขึ้นมากกว่าอยู่ส่วนตัวอยู่แล้วเลย
อืม อืม
ก็แบ่งกันได้
他说其实不会分不清楚，因为他其实说在工作ตัวละคร กลับบ้านไหม แยกออกได้ไหมหรือว่าฝั่งนั้นดูแบบ
ผมติดนะ
เออพี่ก็ติด
ตัวละครเฮงนี่เนี่ยเวลาแบบแม้กระทั่งการเดินอะไรเงี้ยเวลาเดินไปซื้อของก็ติดแบบเดินแบบเดินเหมือนเฮงเฮงที่ผมเล่นใน Ossan's Love อะไรเงี้ยก็ติดอยู่นะครับ
ติด
มีเขากระโดดกระโดดนิดนึงอะฮะ
กระโดดกระโดด
เดินไปด้วยกระโดดไปด้วยพี่เอิร์ธนะพี่เอิร์ธนะ
นิดติดไหม นิดติดไหมไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
他说明的部分他不会把那个角色带到家里，但是那个儿的部分他会把角色带到家里。
来台湾也刚好会过生日嘛，有想到要怎么在台湾庆祝吗？
อืมก็คือว่าวันนี้ครั้งนี้มา ที่นี่ครับผมก็จะ เจอวันเกิดของ
อ๋อของผมใช่
เอิร์ธนะครับผมคุณจะคิดว่าจะฉลองยังไงบ้างไหมหรือยังไงมีอะไรอยากกินบ้างไหมครับผม
โอ้ ไม่ได้คิดว่าต้องกินอะไรต้องคิดว่าไม่ได้คิดว่าต้องฉลองยังไงอะไรเงี้ยก็คิดว่า มันเป็นโอกาสที่ดีมากกว่าที่ได้มาฉลองกับแฟนคลับมากอะไรเงี้ยก็คือได้มาเจอแฟนคลับที่ชาวไทเปอย่างเงี้ยครับผม
他就说很开心说，其实他没有想说特别เราไม่คิดว่าจะมีฉลองให้เขาไหมหรือ
เอ๊ะ
ความลับเลย
เอ้ยไม่บอกดีกว่า
他说秘密不能告诉
คือไม่มี
讲了就他就知道了。
他有准备了是吗？
对，
ครับผม
两个人因为
ผมว่าน่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินแหละครับ
อ๋อ
ผมว่า
而是
ใช่
您的
อะไร
อะไรคิดอยู่ แต่ผมชอบให้ของแบบกระจุกกระจิกมากกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบดูแลมากกว่าอะไรเงี้ย
他说他想不起来有什么，他就说他喜欢给一些很多
当做礼物这样。
หรือว่าให้ตัวเองเป็นของขวัญ
ให้มิตรภาพละกันมิตรภาพ
会照顾会照顾会照顾。
他有没有？因为他说一直给他惊喜，有没有让他就是觉得最感动或者是最
ฮ่า